สวัสดีค่ะเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม มีบ้านในโครงการทวีลาภเขตอำเภอเมืองชัยนาทมานำเสนอบ้านสวยบรรยากาศดีปลอดโปร่งโล่งสบายมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงปรับปรุงตกแต่งใหม่เกือบทั้งหมดห่างจากตัวเมืองชัยนาทประมาณ 7 กิโล บ้านเดี่ยว 2 ชั้นเนื้อที่ 78 ตารางวา ชั้นบนมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำติดแอร์ทั้งหมด 3 ห้อง ส่วนชั้นล่างมี 2 ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำ 1 ห้องมี 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกติดแอร์ห้องรับแขก 1 เครื่อง เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในรูปยกให้ทั้งหมดนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ขายในราคา 5 ล้านบาทผู้ซื้อเป็นผู้ออกค่าโอนเองค่ะ สนใจโทรติดต่อสอบถาม 0839874552 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องและทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ